องค์ความรู้มีมากมายในโลกใบนี้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานฟาร์อินฟราเรดกับทองคำมันทำหน้าที่ได้ดีสู่สุขภาพมนุษย์
ครับ
เราใช้แล้วเรารู้สึกดีเราสมดุลร่างกายเราดีขึ้นเราสวยขึ้นตรงนี้เป็นจุดตั้งเป้าของเรา อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจ
ครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะเข้าใจคอนเซปต์นี้ไปกับโซล
และอีกหนึ่งท่านผู้บริหารนะครับที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวนวัตกรรมและเทคโนโลยีซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์กรในวันนี้นะครับถ้ามีความเชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านสุขภาพและความงามนะครับพบกับคุณเพ็ญทิพย์ โปษยานนท์นะครับสวัสดีครับคุณเพ็ญทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณทิพย์นะฮะเมื่อสักครู่นี้เรามีโอกาสได้ทำความรู้จักกับ
ได้เลยค่ะ
Seoul Corporation International ไปแล้วนะครับคราวนี้พอเราพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์อยากให้พี่ทิพย์ได้บอกเล่าเรื่องของนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับสินค้าของโซลครับ
ค่ะ เรื่องของสินค้าของโซนะคะ
ครับ
เรามีที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องอัญมณีศาสตร์นะคะก็คือเรื่องเพชรพลอยนี่แหละค่ะแต่เป็นเรื่องของพลอยทั้งหลายแล้วก็ทองคำแล้วก็แร่เงิน
ครับผม ครับ
นะคะแล้วก็เรามาผนวกกับเทคโนโลยีคือนาโนเทคโนโลยี
ครับ
ทำให้เรามีความแปลกและแตกต่างทำให้เข้าสู่ ร่างกายของเราและทำให้สมบูรณ์ขึ้นได้
ตรงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์สิ่งที่มีความแตกต่างคืออะไรฮะ
เนื่องจากอัญมณีเนี่ยนะคะเป็น
ครับ
สสารที่ให้พลังงานเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมสมบูรณ์เลยนะคะ
ครับ
ซึ่งจะเหมือนกับการรับประทานอาหาร
อืม
แล้วถ้าเราได้รับพลังงานจากอัญมณีนี้ไปด้วยเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราสมบูรณ์ขึ้นทำให้ขับถ่ายของเสียที่เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายที่เราหาไขว่คว้าหากันเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
พลังงานอัญมณีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดทำให้เราสมบูรณ์หรือใช้คำว่าสมดุลได้อย่าง
ครับ อืม
ดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ
แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องของกระบวนการการทำงานของผลิตภัณฑ์ตรงนี้เทคโนโลยีนี้เขาทำงานกับร่างกายของเรายังไงบ้างฮะ
โดยหลักของพื้นฐานของสินค้าของโซลทั้งหมดนะคะที่ว่ามีอัญมณีเนี่ยนะคะแล้วก็ทองคำแล้วก็
ครับ ครับ
silver เนี่ยด้วยตัวอัญมณีเองเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเข้าสู่เซลล์ร่างกายของเราคือส่งพลังงานแบบสั่นสะเทือนจนร้อนสั่นสะเทือนในลักษณะที่
ครับผม
เขาจะสั่นสะเทือนผ่านน้ำร่างกายของเราเป็นน้ำทั้งนั้นใช่ไหมคะเป็นเลือด
อืมครับ
ก็สั่นสะเทือนเข้าไปก็คือเท่ากับกระตุ้นร่างกายก็คือกระตุ้นชีวิตเล็กๆที่สุดคือเซลล์เนี่ยนะคะ
อืมเซลล์ฮะ
ทำให้ทำงานได้ดีขึ้น จะเห็นผลได้อย่างไรก็จะเห็นว่าถ้าเราพื้นฐานเราทานอาหารประมาณนึงตามมื้อของเราแล้วก็เราก็นอนพัก
ครับ ครับ
นอนกลางคืนนะคะแต่ถ้าเรานอนไม่เพียงพอทานอาหารไม่เพียงพอเราก็จะ
อื ม
ง่วงนอนแค่ประมาณ8 โมงก็ง่วงแล้วใช่ไหมคะหรือช่วงบ่ายก็ซึมเลยหรือไม่ก็ปวดต้นคออะไรต่างๆตรงนั้นน่ะคือความไม่สมดุลที่การขาดพลังงานของเราก็คือเราย่อยอาหารไม่สมบูรณ์บ้างทานไม่เพียงพออย่างที่ว่าเนี่ยนะคะฉะนั้นย้อนกลับมาที่พลังงานชนิดนี้ก็กระตุ้นร่างกายของเราทำให้เซลล์ทำงานได้ดีขึ้น
อืม ครับผม อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ทำงานได้ดีผ่านน้ำเป็นโครงสร้างของวิทยาศาสตร์ชัดเจนนะคะก็คือสั่นสะเทือนทำให้เซลล์ตื่นตัวแล้วก็ทำหน้าที่คายของเสียข้อที่1ถ้าเรามีพลังงานมากพอเขาก็คายของเสียทำให้เราสรีระเราสวยงามขึ้นก็คือการขับอนุมูลอิสระนั่นเองพลังงานชนิดนี้เรียกว่าพลังงาน
ครับ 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 อืม
Far Infrared ก็จะเป็นพื้นฐานหลักโดยรวมของสินค้าของโซลทั้งหมด
อืม ครับผม
แล้วเราก็ต่อยอดด้วยทองคำทองคำเป็นสิ่งที่ใช้บำบัดได้ดีที่สุดก็คือต้านอนุมูลอิสระอีกนั่นเอง
อืมครับผม
เพราะทำหน้าที่เข้าสู่ร่างกายของเรา
อ๋อ ครับ
ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาบำบัดในเรื่องของโครงสร้างของเซลล์นั่นแหละ
ครับ ครับผม
นะคะก็จะทำให้เราสมบูรณ์มากขึ้นสวยงามมากขึ้นกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่อะไรต่างๆที่เราเปล่งปลั่งเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราจะเห็นหลายขั้นตอนที่เขาพยายามเอาทองมาใช้ใช่ไหมคะคลีโอพัตราพอกทองก่อนนอนใช่ไหมคะ
โอ้โฮ ครับ ครับ อ๋อที่เราคุ้นเคยกัน
นั่นเลย
อืม
และทีนี้คนก็จะมาพัฒนาต่อจากนั้นก็คือสปาทองบ้างหรือพอกทองคำเปลวบ้างทีนี้เราก็มาพูดถึงว่าณวันนี้เรานำทองคำคนพยายามเอาทองคำเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างวันนี้เราก็คือนาโนเทคโนโลยีก็คือเล็กที่ทำให้ซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีอันตรายเลยเลยเนื่องจากเราใช้สสารที่เป็นธรรมชาติ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ทองคำก็ต้องบริสุทธิ์ที่สุดก็คือ 49 99.99 ใช่ไหมคะก็คือเป็นสิ่งที่ร่างกายเราต้องการที่สุดเพราะเป็นแร่ก็เหมือนแร่ที่เราต้องการเข้าสู่ร่างกายเนี่ยแหละค่ะ
ครับ อืม ครับ แสดงว่าแทบจะทุกอย่างที่มนุษย์เราร่างกายเรามีความต้องการเพื่อปรับสมดุลให้กับร่างกายทุกอย่างถูกย่อไว้อยู่ในผลิตภัณฑ์ของโซอยู่แล้ว เมื่อสักครู่นี้พูดถึงบุคคลที่มีความจำเป็นต้องใช้ถ้าเรามีการแยกคนกลุ่มไหนประเภทไหนบ้างครับที่สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของโซได้ครับ
ทุกกลุ่ม
อืม
<laughs> ทุกกลุ่มเราถึงได้มี คำจำกัดความของโซคือโซไลฟ์สไตล์
อืม
ให้ธรรมชาติกับชีวิต ให้เราใช้อย่างเป็นธรรมชาติ
ครับ
ใช้ทุก 4-6 ชั่วโมงก็คือแปลว่าตื่นมาตอนเช้าฉีดหรือทาพอเที่ยงง่วงสักหน่อยแล้วหรือรับประทานอาหารแล้วเพลียแล้วก็ทาสักหน่อยตรงนี้ก็คือเราก็จะได้รับการกระตุ้นจากพลังงานฟาอินฟราเรดเนี่ยตลอดเวลาด้วยสินค้าของโซลก็แปลว่าเราก็ขับถ่ายของเสียอย่างสมบูรณ์เราก็สดชื่นสดใสเลือดเราไหลเวียนดีพลังงานฟาอินฟราเรดทำหน้าที่ตรงตัวก็คือทำให้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เราหมุนเวียนดีขึ้นและเราหมุนเวียนดีขึ้นเราร่างกายก็อุ่นขึ้นเราก็แปลว่าสุขภาพเราแข็งแรงถูกไหมคะเพราะว่าสารอาหารเดินทางสู่อวัยวะต่างๆได้ครบถ้วนนั่นเอง
อืม ครับ ครับ โอ้ดูเหมือนว่าโซนี่สามารถดูแลเราได้ตั้งแต่ตื่นเช้าตื่นนอนออกจากเตียงมากระทั่งก่อนนอนก็ดูแลให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงได้โดยพื้นฐานความเป็นวิทยาศาสตร์ตรงนี้นี่เองนะฮะคำถามหนึ่งที่ต้องถามแน่นอนครับว่าหลังจากที่เรามีโอกาสได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ของโซแล้วด้วยนวัตกรรมใหม่ๆด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเราจะเริ่มเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ทันทีที่ใช้
ทันทีที่ใช้เลยนะฮะ
ก็จากที่ว่าเหนื่อยๆง่วงๆก็จะรู้สึกว่า
ครับ
ตาใสขึ้นสบายขึ้น
อืม
ผ่อนคลายตรงนี้ค่ะสดชื่นหรือสดชื่นแจ่มใสฉีดเข้าไปแล้วก็จะเห็นว่าผิวกระชับนุ่มตรงนี้ค่ะไม่ใช่
ครับ อืม
สารเคมีอะไรใดๆที่คนจะเข้าใจผิดได้แต่เป็นเพราะธรรมชาติง่ายๆที่ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับร่างกายณวันนี้เราเทคโนโลยีมันปีนี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ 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 ใช่ครับ
ปีนี้มันนวัตกรรมแล้วใช่ไหมคะเทคโนโลยีเข้ามาเราก็ต้องใช้ความรู้เนี่ยพัฒนาสินค้าทำให้เราเก่งขึ้นสบายขึ้นสมดุลมากขึ้นนั่นเอง
อืม ครับ ครับ
เราก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เราก้าวไกลมากขึ้นเราก็ต้อง
ครับ
คนต้องเปิดใจให้สามารถนำเทคโนโลยีเข้าสู่ร่างกายของเราได้
อืม
นั่นเองเราก็ จากสมัยก่อนคลีโอพัตราอย่างที่ว่าเอาทองหน้ากากทองหนา1
ครับ
เซน
ครับ
มาโปะก่อนนอนแต่วันนี้เราใช้ทองคำสามารถซึมเข้าไปได้เลยมันเป็นเงื่อนไขของเวลาในการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆจนมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปในวันนี้ค่ะ
ฮะ ครับ ครับ ต้องบอกว่าความจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมสามารถยืนยันได้ณเวลานี้เลยครับคุณผู้ชมครับจากการที่สังเกตผิวพรรณและก็สุขภาพอันใกล้ของพี่ทิพย์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการยืนยันได้อย่างหนึ่งเลยว่าเป็นคนที่สวยมากแล้วผิวพรรณดีมากนะฮะตรงนี้อยากถามเรื่องของแรงบันดาลใจบ้างสิ่งที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์หลายๆตัวของโซลนี้ขึ้นมาแรงบันดาลใจส่วนตัวตรงนี้คืออะไรครับ
เนื่องจากที่ว่าเรามีองค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับอัญมณีนะคะแล้วก็ทองคำเนี่ยพื้นฐานธุรกิจเราเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามสองสิ่งสามสิ่งเนี้ยนะคะ
ครับ ครับผม
เรามามองถึงการพัฒนาต่อให้เป็นสินค้าสุขภาพแล้วมันทำได้จริงองค์ความรู้มีมากมายในโลกใบนี้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานฟาอินฟราเรดกับทองคำมันทำหน้าที่ได้ดีสู่สุขภาพมนุษย์
ครับ
เราก็มีที่ตั้งเป้าเลยว่า
อืม
เราจะเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงที่เป็นองค์ความรู้
ครับ
องค์ของจิตใจของเราอยากจะขยายสิ่งที่ดีที่ทำให้สุขภาพเราสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
ก็คือบุญสุขภาพนั่นเองความดีที่เราจะบอกต่อแค่เราใช้ดี
อืม ครับ
แตกต่างกันนะคะกับความคิดของคนเราว่า ถ้าเราคิดว่าเอาสินค้าไม่ดีแล้วไปพูดกับเขาอะ แล้วทำให้เขาต้องมาเชื่อเราอะแต่เราไม่รู้สึกดีกับมันอะ
ครับ อืม
มันแย่นะคะ
ครับ
แต่วันนี้เราใช้แล้วเรารู้สึกดีเราสมดุลร่างกายเราดีขึ้นเราสวยขึ้นเราพัฒนาตัวเองให้เราสบายขึ้นเรานอนหลับได้จากเราหายปวดเมื่อยตรงนี้เป็นจุดตั้งเป้าของเราว่า
ครับ ครับ อื ม
เราจะเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงด้วยการที่เราให้คนข้างๆเราเราไม่ได้ไปคิดว่าวันนี้คุณต้องซื้อฉันต้องได้เงินจากคุณ
ครับ
เราไปช่วยขยับร่างกายของเขาให้เขาผ่อนคลายสบายมากขึ้นเราไปคุยเรื่องราวดีๆอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจ
โอ้โฮ ครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะเข้าใจคอนเซปต์นี้ไปกับโซลและทำให้เป็นครอบครัวเดียวกันกับโซลอย่างแท้จริงด้วยจุดประเด็นนี้ประเด็นแรกประเด็นหลักของเราค่ะ
ครับ อืม คือเหมือนเราให้สิ่งดีๆคือใช้เองรู้สึกดีเหมือนให้ gift ให้ของดีๆให้กับคนที่เรารักนั่นเองนะครับท้ายนี้นะครับอยากให้คุณทิพย์ได้เชิญชวนพวกเราที่มีโอกาสได้ชมรายการในวันนี้นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวโซครับ
ค่ะเราครอบครัวโซลเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงด้วยสินค้าที่ดีมีคุณภาพที่ช่วยสร้างสมดุลให้กับร่างกายได้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
อยากจะขอเชิญชวนท่านสมาชิกทั้งหลายมาร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ไปกับครอบครัวของเราด้วยกันนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ